วิธีสร้างสภาวะให้คุณมีพลังงานที่ flow และมีความรู้สึกที่ flow นะครับในทุกๆวันทำตามนี้ครับ อย่าเอาความทุกข์ความกังวล โกรธ เกลียด หรือว่าความเศร้าไปเข้านอนครับ เพราะถ้าหากว่าคุณเอาสิ่งนี้ไปเข้านอน สังเกตไหมครับว่าตื่นเช้ามาเนี่ยไม่ค่อย fresh เลย แล้วก็ไม่ค่อยสดใสด้วย อีกทั้งไม่มีไอเดียสร้างสรรค์ ไม่มีอารมณ์ และที่สำคัญครับ ไม่สามารถดึงดูดอะไรดีๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคน สถานการณ์นะครับ หรือแม้แต่การเงินอะไรก็ตามครับในชีวิตนี้ ก่อนนอนจง reset ตัวเองก่อนนอนเขาเรียกว่า set zero ครับ ก็คือให้คุณให้อภัยทุกอย่างก่อนนอนรวมถึงให้อภัยตัวเองด้วยนะครับ ให้อภัยคนอื่น ให้อภัยสถานการณ์ต่างๆ ที่เจอในวันนี้ และมองหาบทเรียนก่อนนอน และมองหาสิ่งที่คุณจะทบทวนได้ว่ามีเรื่องอะไรดีๆบ้าง ในวันนี้อย่างน้อย 1-3 เรื่องครับ จากนั้นเนี่ยให้นอนหลับไปเลยนะครับ จากนั้นพอตื่นเช้าขึ้นมา set zero นะครับหรือว่าเซตตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยการขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรก็ได้ที่คุณพึงจะมองเห็นมันหรือว่านึกถึงมันครับ เช่น โอเค ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจนะ ขอบคุณหมอที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายในค่ำคืนนี้ ขอบคุณบ้านของฉัน ฉันมีบ้านอยู่ฉันโชคดีจัง อะไรก็แล้วแต่ครับ ให้คุณขอบคุณนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนนอน reset ตัวเองหนึ่งครั้ง ตื่นเช้ามา reset ตัวเองหนึ่งครั้งครับ จะดีมากๆ มันเป็นการทำให้คุณเนี่ยมีสภาวะพลังงานที่ flow มากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดึงดูดอะไรดีๆก็ตามเข้ามาในชีวิตครับ มันอาศัยคลื่นพลังงานที่มัน flow นะครับ ถ้ามันไม่ flow ก็คือมันไม่ fresh มันไม่สดใส มันทุกข์ใจ มันจะดึงดูดเงินได้ยังไงคุณว่าไหมใครในที่นี้รู้สึกว่า get มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าโคตร get นะครับโอปป้าอิสาน สวัสดีครับ